ถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่ทำบ้านที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยผมมีพื้นที่สมมติโต๊ะบนนี้โต๊ะนี้เป็นพื้นที่ของผม ผมมีพื้นที่เปล่าๆก่อนเลย
ครับ
ผมยังไม่ต้องสร้างบ้านผมหาที่ให้ถูกต้องกับตัวเองตำแหน่งที่ถูกต้องเป็นบ้านเสือม้าหมาอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วค่อยดูว่าเราจะอยู่ตรงไหนของมุมของพื้นที่ใหญ่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับครับ มันยังมีกฎอีกพื้นที่ใหญ่นี่หมายถึงว่าต้องใหญ่เป็นไร่ๆเลยนะ
อืม
ไม่ใช่มีแค่ร้อยสองร้อยตารางวาแล้วแล้วจะมาบอกว่าอยากจะได้บ้านฮวงจุ้ยซึ่งถูกดวงชะตาถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องหมายความว่าทิศทางของพื้นที่ซึ่งเมื่อมองไปแล้วเนี่ยมีถนนเข้ามาในทิศทางที่ถูกต้องกับดวงชะตา จะไปบอกว่ากลับหน้ากลับหลังเนี่ยหรือตะแคงหันข้างให้ถนนหรือกลับหลังให้ถนนมันเป็นการ หันหลังให้พลัง
การกลับเรื่องถนนที่เข้ามาก็เป็น
ถนนที่วิ่งไปตามปกติแล้วที่ตั้งอยู่
อือหือ
ใช่ไหมฮะซึ่งในในในกรณีที่เรายืนอยู่ในพื้นที่แล้วเรายังเห็นถนนชัดเจนเห็นรถลาที่วิ่งไปวิ่งมาผ่านตรงบริเวณหน้ารั้วอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ
อือหือ
มันถือว่าพลังเนี่ยต้องมาจากทิศทางนั้นเท่านั้นต้องมาจากถนนและเข้ามาเท่านั้นซึ่งเวลาจะวัดเนี่ยเราจะมาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่เราจะมาหันหน้าไปในทิศทางอื่นเนี่ยยังไงซะเวลาที่เราเขียนพลังเนี่ยพลังก็ต้องมาจากถนน
อืม
ไม่ใช่มาจากประตู
อืม